ดูบอลนอนกินสวัสดีทุกคนที่รับฟังและติดตามนะครับขอต้อนรับสู่คุยก่อนเกมบอลเดี่ยวคืนนี้ประจำวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับคืนนี้ยกจากในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมลูตันทาวน์นะครับวันนี้เล่นเป็นเจ้าถิ่นพบการมาเยือนของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งในค่ำคืนนี้นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงสถานการณ์การลุ้นแชมป์ในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนนะครับเมื่อวานซิตี้พลาดเสมอกับทางเชลซีนะครับจึงทำให้คะแนนเพิ่มมาแค่1คะแนนนะครับลิเวอร์พูลก็ลดความกดดันไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ ในเรื่องของอันดับลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวนะครับรองมาก็จะเป็นอาร์เซนอลรองมาก็จะเป็นซิตี้นะครับเพราะว่าซิตี้ก็ยังมีโอกาสที่จะต้องปะทะลิเวอร์พูลกันอีกนัดหนึ่งนะครับตอนนั้นน่าจะเป็นนัดตัดสินแล้วนะครับแต่สิ่งที่เป็นโมเมนตัมที่ไม่ดีของทีมอันดับหนึ่งตอนนี้คือลิเวอร์พูลนะครับนั่นก็คือถึงแม้ว่าจะเก็บ3แต้มจากเบรนท์ฟอร์ดจากการชนะ1-4แต่ก็สังเวยนักเตะไป3คนนะครับซึ่งเป็นนักเตะที่ เป็นกำลังหลักด้วยนะครับอย่างเช่นแบรดดี้แบ็คขวานะครับแล้วก็เคอร์ติสโจนกองกลางนะครับแล้วก็เหมือนจะเป็นดาวินนูนเยสด้วยนะครับที่ต้องเปลี่ยนตัวตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเลยนะฮะก็ถือว่ายังมีโมเมนตัมที่ต้องลุ้นกันอีกยกหนึ่งนะครับสำหรับในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มาแรงตอนนี้แล้วกดดันน้อยที่สุดก็น่าจะเป็นอาร์เซนอลนะครับไม่แน่นะครับความกดดันที่น้อยนิดนี้อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลสะดุดก็ได้นะครับก็ต้องดูกันอีกยาวนะครับสำหรับสถานการณ์ลุ้นแชมป์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะมาพูดถึงคร่าวๆของคู่นี้กันก่อนนะครับขุมกำลังของทั้ง2ทีมนี้แน่นอนแมนยูดูได้เปรียบกว่าเนื่องจากเป็นทีมใหญ่กว่านะครับแค่มาเป็นทีมเยือนแค่นั้นเองนะครับในเรื่องของการทำเกมของลูตันทาวน์ก็ถือว่ามีนักเตะที่ดีๆหลายคนนะครับเกมซ้ายขวาโอเคกองกลางอย่างลอสบาร์คลีย์ก็เป็นกำลังหลักสำคัญของลูตันทาวน์ก็ยังได้ลงสนามอยู่นะครับและกองหน้าจบสกอร์อย่างอาเดบาโยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะอาเดบาโยนะครับที่เป็นหัวหอกของลูตันทาวน์ก็ยังลงสนามได้อยู่ถ้าดูจากความครบเครื่องของลูตันทาวน์เนี่ย อาจจะดูว่าเกือบ 100% นะครับแต่ถ้าเทียบกับนักเตะแมนยูตอนนี้ถ้าเป็นในช่วงสัก 4-5 อาทิตย์ก่อนเนี่ยแมนยูก็ไม่น่าจิ้มเหมือนกันนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆที่ผ่านมาแมนยูก็เรียกศรัทธามาได้ซึ่งใน4นัดหลังชนะรวดนะครับที่สำคัญนัดล่าสุดเนี้ยชนะแอสตันวิลล่ามาด้วยกำลังใจและก็ความมั่นใจเนี้ยมาเต็มเลยนะครับสิ่งที่เป็นรองของแมนยูก็ไม่ใช่นักเตะหรือว่าอะไรนะครับก็เป็นแค่ในเรื่องของการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับแต่สถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นกราฟขาขึ้นนะครับจึงทำให้แมนยูวันนี้เป็นทีมที่น่าเลือกว่าจะเป็นทีมที่น่าลงทุนนะครับ ก่อนอื่นที่จะเข้าเนื้อหาคู่นี้ยังไงก็ขอไปสรุปผลเมื่อวานกันก่อนนะครับเมื่อวานเล่นไป2ช่วงเวลานะครับหัวค่ำก็ต่อลิเวอร์พูลไปเลยนะครับกินเต็มนะครับชนะไป 1-4 แล้วก็สังเวยนักเตะไป3คนนะครับส่วนในเรื่องของเต็งในช่วงค่ำนะครับคู่ดึกเป็นชนะ พูดพินลิ้นพันกันชนะ กินคู่อตาลันตานะครับ1บินเองสำหรับบินเต็งนะครับชนะไป 3-0 ส่วนอีก2คู่นะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันทีมอันดับ1จะมาแพ้ทีมอันดับ 13 อย่างมิดเดิลสโบหรือว่าทีมปีเตอร์โบโรนะครับแพ้ไป1-2 ต่อ 1 ลูกเสียเต็มนะครับส่วนอาร์บีไลป์ซิกนะครับไม่ถึงเพดานสูงก็เสียเต็มนะครับสำหรับในบินเต็ง3คู่ใน คู่ดึกนะครับส่วนสเต็ปนะครับแตกทั้ง 2 บินเลยนะแต่มีอีกบินหนึ่งโดนหารครึ่งนะครับบินแรกนะครับใส่อาร์เซนอลเชลซีและก็แอตมาดริดแอตมาดริดถล่มไป 5-0 นะครับอาร์เซนอล 4-0 นะครับแล้วจะไม่ 5-0 เหมือนกันนะฮะเชลซีก็เสมอกับซิตี้รองไปราคา1ลูกครึ่งคู่นี้ ในส่วนของบินสเต็ปบินแรกนี้นะครับที่วงกลมไว้อยู่เนี่ยกินเต็มนะครับแตกนะครับและอีกคู่อีกบินหนึ่งก็เป็นสูงของบุนเดสลีกา2 คู่นะครับไปจับถูกคู่นะครับจับเล่นถูกคู่นะก็ได้สูงฮัมบุกนะครับเสมอ 2-2 ฟอร์ตูน่าดุนเซลดอฟเสมอ 2-2 แต่มาโดนหารครึ่งเบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับซึ่งทำได้แค่ชนะไฮเดนเฮลไป1-2 สถิติการเก็บชัยเบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นก็ยังต่อเนื่องนะครับสำหรับลูกทีมของชาบี้อลอนโซแต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่าผลประกอบการเมื่อวานบวกกันเยอะเหมือนกันนะครับใครที่ตามก็ยินดีกันด้วยนะครับยังไงก็ @b007 มาได้เลยนะครับมาร่วมรุยด้วยกันนะครับ มาดูกันส่วนของ line up ของทั้ง2ทีมในคู่ค่ำคืนนี้กันก่อนนะครับมาทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับลูตันทาวน์นะครับผู้รักษาประตูนะครับเป็นคามินสกี้นะครับหลัง3เบลนะครับออตโชแล้วก็เมงงี้นะครับและในส่วนกลางใช้เน้นแดนกลางนะครับในการเดินเกมนะครับซึ่งหัวหอกตัวสำคัญนะครับไม่ใช่หัวหอกห้องเครื่องตัวสำคัญรอสบาร์คลีย์นะครับยืนคู่กับโกลองกาแล้วก็กาบอเร่เป็นปีกขวาโดตี้เป็นปีกซ้ายนะครับและหน้า 3 ได้เคาตันมอริสกลับมาฟิตเต็มตัวนะครับจึงทำให้แนวรุกลูตันทาวน์วันนี้ดูน่ากลัวนะครับบวกกับสนามที่พวกเขาถนัดด้วยนะแล้วก็หน้าเป้าเป็นอาเดบาโยขวาเป็นออกเบเน่นะครับถ้าดูจากความได้เปรียบของลูตันทาวน์ก็คงจะบอกว่าเป็นในเรื่องของความเร็วนักเตะที่มีความเร็วนะครับตรงนี้อาจจะทำให้แมนยูเป๋ก็ได้นะครับแต่ในเรื่องของทักษะระดับนักเตะที่มีอยู่ก็เทียบกับแมนยูแล้วก็ดูเป็นรองนะครับแต่โดยรวมแล้วผมว่าลูตันทาวน์มาเกือบเต็มร้อยนะครับตรงนี้ประมาทลูตันทาวน์ไม่ได้จริงๆนะส่วนแมนยูนะครับมาในแผน 4-2-3-1 เป็นแผนที่กำลังมั่นใจของพวกเขานะครับโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูนะครับซึ่งในช่วง2เกมหลังเนี่ยเอาตรงๆการเก็บชัยของแมนยูมาจากเขาด้วยนะครับสำหรับผู้รักษาประตูอย่างโอนาน่าที่เซฟให้กับแมนยูหลายลูกเหมือนกันนะครับหลังสี่มีดิโก้ลโลแบ็คขวานะครับซ้ายลุคชอนะครับราฟาเอลวารานยืนคู่กับแฮร์รี่แม็กควายนะครับก็ถือว่าเป็น4ตัวที่ไว้ใจได้อยู่นะครับกลางรับมีคาเซมิโร่และก็ไมนูนะครับหลังจากที่ได้คาเซมิโร่กลับมาเนี่ยแนวรุกแมนยูนะเล่นง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ต้องไปพะวงหลังเยอะนะครับซึ่งมีการเปลี่ยนตัวอยู่แล้วถ้าหากแมนยูเดินเกมรุกไม่ได้ก็อย่างเช่นการเปลี่ยนสกอตแม็กโทมิเน่ลงมาเป็นตัว super sub ไปนะครับและการเปลี่ยนตัวเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยมักจะยิงประตูตลอดนะครับนัดล่าสุดก็ยิงประตูชัยกับแมนยูได้ด้วยนะครับและสี่ตัวหน้านะครับก็เป็นกานาโชปีกขวานะครับมาคัสรัตฟอกปีกซ้ายแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสเดินเกมด้านกลางหน้าเป้าเป็นรัสมุสฮอยลุนนะครับ อ่ะมันก็เหมือนเชลซีแล้วนะสำหรับแมนยูในปีนี้นะครับต้องหวังฟอร์มนักเตะด้วยนะครับเหมือนเมื่อวานเนี่ย ร่างทองลงเกือบทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นดีซาซี่มาโลกุสโตนะครับคอนเนอร์การาเกอร์นิโคลัสแจ็กสันหรือว่าราฮิมสเตอร์ลิงที่แข่งกับแซกแมนเซีย ร่างทองลงทุกตัวนะครับบวกกับแมนซิที่มีพละกำลังที่อาจจะดูเป็นรองเพราะว่าไปแข่งในกลางสัปดาห์ด้วยนะครับตอนนี้แมนยูก็เหมือนกันนะครับมันต้องหวังว่าร่างทองมันจะลงใครนะครับถ้าสมมติว่าพลาดเป๋ๆกันไปสักคน2คนนี่อาจจะทำให้แมนยูดูเป็นรองเกมรูปเกมจะดูเป็นรองไปนะครับมันต้องลุ้นทุกนัดนะครับเพราะว่าฟอร์มแต่ละตัวมันไม่สม่ำเสมอเหมือนมาคัส รัชฟอร์ดเนี่ยบางนัดก็เล่นดีนะครับแต่บางนัดก็ร่างทองหายไปเลยกลายเป็นร่างอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่มันยังโชคดีนะในช่วง 4-5 นัดหลังก็คือถึงแม้ร่างทองรัชฟอร์ดจะหายไปแต่ก็ยังมีร่างทองไปลงที่แม็กโทมิเน่หรือว่าลาสวุดฮอยลุนนะครับแต่คนที่เล่นเสถียรที่สุดก็คงจะเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับแค่นั้นเองนะครับและบวกกับการที่ได้คาซิเมโร่กลับมาก็ถือว่าเห็นการเก็บชัยได้มากขึ้นนะครับเนื่องจากกองหน้ามันเล่นง่ายนะครับดูจากแผงนักเตะวันนี้แมนยูดูมีหวังนะครับดูมีหวังเดี๋ยวยังไงไปดูราคาอะไรด้วยถ้าให้คะแนนตอนนี้นะครับผมก็ชอบรูปเกมของลูตันทาวน์เหมือนกันนะและเกมในบ้านพวกเขาเล่นดีนะครับกับเกมใหญ่แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือสถิติมันโดนลบล้างไปโดยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับจากนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านลูตันทาวน์แพ้ไป1-3นะครับจึงทำให้ความมั่นใจอาจจะลดหายลงไปด้วยนะครับยิ่งมาเจอเกมใหญ่แบบนี้ก็ถือว่าน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องบอกสถิติแบบล่วงหน้านิดนึงก็บอกว่าลูตันทาวน์มักจะกินราคากับทีมใหญ่นะครับสำหรับในปีนี้เวลาที่เล่นในบ้านนะครับให้คะแนนตอนนี้แมนยู70นะครับลูตันทาวน์30นะครับอาจจะดูถูกลูตันทาวน์ไปนะให้คะแนนแมนยู60และก็ลูตันทาวน์40นะครับเอามาดูผลงานการเจอกันส่วนใหญ่ชัยไปอยู่แมนยูนะครับ2นัดเป็นการชนะทั้ง2นัดแบบ clean sheet เลยนะครับเอาง่ายลูตันทาวน์เจอแมนยู2นัดยังไม่เคยยิงแมนยูได้เลยนะครับแมนยูนะครับในปี 2020 ชนะไป 0-3 และนัดล่าสุดที่เจอกันสถิติใกล้สุดเลยนะครับในเดือนพฤศจิกายนปี 2023 คือปีก่อนนะครับสถิติไม่ได้ยาวนานแมนยูเคยชนะไป1-0นะครับถ้าดูจาก head to head ทุกอย่างชี้ไปที่แมนยูนะครับลูตันทาวน์คือไม่น่าจับเล่นเลยนะครับเอามาดูผลงานนะครับลูตันทาวน์ก็จัดว่าดีมาตลอดแต่แค่มาพลาดสะดุดใน2นัดล่าสุดนะครับที่เสมอนิวคาสเซิลไป 4-4 ที่ก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเกมที่เจอนิวคาสเซิลแล้วก็นัดล่าสุดไปแพ้เชฟฟิลด์ 1-3 นะครับเนื่องอาจจะเป็นพละกำลังที่ไปใส่นิวคาสเซิลเยอะไปนะครับจึงทำให้นัด ล่าสุดเนี่ยลูตันทาวน์มีสกอร์แบบนี้ขึ้นมาแต่ก่อนหน้านั้นนะครับดีเลยนะครับชนะไบรตัน 4-0 นะครับชนะลูตันขอเอเวอร์ตัน 1-2 แล้วก็โบตันวันเดอร์เรลส์1-2 ส่วนแมนยูนะครับความมั่นใจมาเต็มนะครับ4นัดล่าสุดนี้ก็คือชนะหมดเลยนะครับเริ่มตั้งแต่การชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้ 2-4 นะครับชนะวูฟ 3-4 ชนะถล่มเวสต์แฮม 3-0 และนัดล่าสุดสำคัญมากเลยนะครับชนะวิลล่าไป1-2 นะฮะดูจากการเก็บชัยแล้วก็ถือว่าพอๆกันนะครับแต่ในเรื่องของความเสถียรในฟอร์มในช่วง4นัดหลังก็ต้องยกให้แมนยูนะฮะโอ้โหวันนี้มีรูปเกมที่จะเกิดขึ้นหลายแบบเหมือนกันนะครับถ้าดูจากฟอร์มลูตันทาวน์ก็คือว่ายิงประตูได้ทุกนัดนะครับถึงแม้ว่าบางนัดจะเสียประตูไปบ้างนะก็ถือว่าน่ากลัวอยู่นะครับสำหรับแนวรุกลูตันทาวน์ซึ่งยิงประตูได้ตลอดนะครับซึ่งแมนยูอาจจะต้องไปทำเป็นการบ้านสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับตอนนี้นะครับแมนยูอยู่อันดับ 6 มี 41 คะแนนนะครับได้ 3 แต้มวันนี้ก็ยังคงอยู่อันดับ 6 นะครับก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อในส่วนของอันดับตารางคะแนนส่วนลูตันทาวน์นะครับอันนี้น่าคิดนะถ้าไม่เอาจริงนัดนี้ก็อาจจะเครียดไปอีกหลายนัดเหมือนกันนะเพราะว่ายังอยู่ในโซนที่ไม่ปลอดภัยนะครับยังโดนเอเวอร์ตันตามหลังมาอยู่1คะแนนนะครับถึงแม้ว่าจะแข่งน้อยกว่า1นัดแล้วก็ ถ้าได้3แต้มในวันนี้ก็อาจจะเบาใจในส่วนของตรงนี้ไปนะครับลูตันทาวน์ต้องชนะอย่างน้อย 2-3 นัดขึ้นไปนะครับถึงจะพ้นโซนนี้นะครับทีมที่มีสิทธิ์ตกชั้นปีนี้ก็คงจะเป็น ลูตันทาวน์เอเวอร์ตันเบอร์ลี่แล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับทางเบอร์ลี่กับเชฟฟิลด์นี้น่าจะตกชั้นแบบชัวร์ๆเลยนะครับและส่วนเอเวอร์ตันกับลูตันทาวน์ยังลุ้นอยู่ถ้าดูจากแรงจูงใจนะครับก็ขอยกไปที่ลูตันทาวน์นะครับเพราะกำลังหนีตกชั้นส่วนแมนยูเล่นชิวๆได้นะครับก็ระวังกันหน่อยนะครับถ้าใครที่เล็งแมนยูถ้าดูจากแรงจูงใจนะฮะวันนี้แมนยูมาถอดในราคาครึ่งลูกกับครึ่งควบลูกนะครับนั่นไงนะฮะเป็นสกอร์ที่เป็นราคาที่ไม่น่าจิ้มทีมต่ออย่างแมนยูสักเท่าไหร่นะครับบอลงานอาจจะลงก็ได้นะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย บอลงานลงไปหลายคู่เหมือนกันนะครับไม่จะเป็นคู่สเปอร์นิวคาสเซิลนะครับหรือว่านอตติงแฮมฟอเรสต์วูฟแฮมตันนะครับคู่วูฟแฮมตันกับสเปอร์นี่ผมว่าโดนไก่หลอกไปตายนะครับโดนไก่หลอกไปตายผมก็เล่นนะสำหรับส่วนตัวแบบนอกทีเด็ดนะครับ ราคานี้นะครับดูจากสถานการณ์แล้วผมว่าอาจจะเป็นเรื่องง่ายนะถ้าดูจากในส่วนของการเจอกันของแมนยูกับลูตันทาวน์เพราะว่าส่วนใหญ่แมนยูจะชนะนะครับของแค่เม็ดเดียวก็กินละแต่ว่า สถานการณ์ตอนนี้ลูตันทาวน์อย่างที่บอกนะครับใน4นัด5นัดเนี่ยแม้ว่าจะแพ้บ้างเสมอบ้างชนะบ้างแต่พวกเขายิงประตูได้ทุกนัดนะครับประมาทเกมรุกของลูตันทาวน์ไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คงจะเป็น 50% แรกคือแมนยูนะครับ ก็คือชนะนะครับชนะตามฟอร์มที่เคยเจอกับลูตันทาวน์นะครับและอีกทางหนึ่งดูจากราคาด้วยนะครับก็คือลูตันทาวน์คงจะยันเสมอลูตันมายันเสมอนะครับเพราะว่าราคามันก็พาไปแบบนั้นได้จริงๆนะครับ 50% ที่จะเกิดขึ้นลูตันทาวน์เสมอยันเสมอนะครับแล้วก็เสียแมนยูเสียเต็มแมนยูหรือว่าชนะตามฟอร์มของแมนยูซึ่งก็บอกว่าเรื่องเต็งเนี่ย เป็นเรื่องที่ จับยากเหมือนกันสำหรับราคาครึ่งลูกในวันนี้นะครับยิงแมนยูมาเปิดเป็นทีมเยือนด้วยเนาะโอเคและในเรื่องของสถิติสูงต่ำก็มาในส่วน 50-50 เพราะว่ามีแค่2นัดนะครับมาต่ำ1นัดมาสูง1นัดตรงนี้ก็อาจจะคาดการสกอร์ไม่ได้นะครับ มาดูในส่วนของการเกมในบ้านของลูตันทาวน์นะครับเจอกับเกมใหญ่ผมจะย้อนดูเกมใหญ่เลยนะ เจอกับทาง ไล่ก่อนสเปอร์ วันนั้นสเปอร์ต่อในราคา1ลูก 1ลูกควบนะครับเสียครึ่งครับซอยที่ต่อสเปอร์นะครับใครที่ต่อลิเวอร์พูลต่อไป2เม็ดเสมอ 1-1 นะครับอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับต่อในราคา1ลูกครึ่งควบ2นะครับลูตันทาวน์แพ้จริงแต่ว่า ก็กินราคานะครับแล้วก็แมนซีก็เหมือนกันนะครับต่อไป2เม็ดลูตันทาวน์เล่นในบ้านนะครับก็แพ้ในส่วนของสกอร์แต่ว่าชนะราคาแล้วก็แมนนิวคาสเซิลด้วยนะครับอันนี้หนักกว่าเพื่อนเลยต่อในราคาลูกครึ่งควบลูกแต่ว่าลูตันทาวน์เนี่ยชนะ 1-0 นะครับเจอกับเชลซีก็เหมือนกันนะครับแต่วันนั้นเป็นราคาต่อ 1 แต่ว่าเจ้าไปนะครับเปอร์เซ็นต์กับการเจอเกมใหญ่ปีนี้ลูตันทาวน์กินราคาแฮนดิแคปเกือบทุกคู่นะครับซึ่งแมนยูจะตามกับทีมใหญ่ทีมอื่นไปด้วยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าสถิติมันชี้ไปลูตันทาวน์ในเรื่องของราคาแฮนดิแคปนะครับซึ่งวันนี้มันก็มีสิทธิ์ที่จะออกอย่างที่ผมบอกนะครับไม่เสมอมายันเสมอก็แมนยูชนะไปตามฟอร์มนะครับ ถึงแม้ว่าผลงานในบ้านจะไม่ค่อยดีในช่วง 3 นัดหลังแต่ว่าสถิติการเจอเกมใหญ่แฮนดิแคปได้กินทุกนัดเลยนะครับมีสิทธิ์สูงมากๆที่วันนี้จะเสมอกันนะครับสำหรับในคู่นี้และแมนยูเอาไปแค่1แต้มนะครับแล้วก็ในส่วนของผลงานแมนยูใน 5 นัดหลังนะครับแพ้ไป1นัดกับฟอเรสต์นะครับที่เหลือเป็นการชนะแต่ก็เป็นเกมเบานะครับเจอกับนิวพอร์ตวีแกนแต่ในเกมพรีเมียร์ลีกก็ไม่ธรรมดานะครับชนะวูฟ 3-4 ชนะแอสตันวิลล่า 1-2 เกมเยือนก็ถือว่าดูดีขึ้นนะครับ วันนี้ผมต้องบอกว่าเลือกยากอยู่เหมือนกันนะครับแมนยูก็กำลังมั่นใจเนาะก็อยู่ในช่วงที่ต้องเรียกศรัทธาต่อไปนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะชนะเหมือนกันแต่ถ้ากลับไปมองในส่วนของรูปเกมลูตันทาวน์ก็ถือว่ามีนักเตะที่วางได้เกือบทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมซ้ายขวาออกเบเน่โดตี้นะครับหน้าเป้าอเดบาโยนะครับกลางเดินเกมอย่างลอสบัตลี่ก็ถือว่าเป็นทีมคนที่ เทียบเท่ากับบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้เลยนะครับสำหรับผมแค่อายุมันเยอะกว่าแค่นั้นเองนะแล้วก็แต่ละหน้าที่ลูตันทาวน์นะครับแข่งขันก็มีสกอร์เกิดขึ้นด้วยนะครับมักจะยิงทีมอื่นได้ตลอดถึงแม้ว่าจะแพ้หรือว่าเสมอมาบ้างนะครับกับราคานี้ถือว่าเสี่ยงพอสมควรสำหรับการเล่นเต็งนะครับก็ถือว่าต้องเป็นการวัดใจกันไปนะครับเอาตรงๆในสถิติได้เปรียบส่วนใหญ่ก็คงจะไปอยู่ที่แมนยูนะครับเพราะว่ามันดูมีราศีกว่าแต่ว่า ก็อย่างที่บอกนะครับสถิติที่เจอกับเกมใหญ่ในบ้านลูตันทาวน์มักจะกินราคาทุกทีมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลเชลซีลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลเก็บเรียบมาหมดเลยในเรื่องของแฮนดิแคปแล้วก็แต่ในเรื่องการเก็บชัยเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเห็นนะครับวันนี้นะครับลุ้นได้2แบบไม่ลุ้นยันเสมอก็ลุ้นให้แมนยูชนะนะครับจะไปในทิศทางไหนสำหรับผมคิดว่า ในบ้านลูตันทาวน์นะครับก็น่าจะยันได้และนักเตะก็ไม่ได้ดูเป็นรองมากนะครับก็ยังมีความมั่นใจในหลายเกมอยู่ก็คงคิดว่าจะไม่กลัวแมนยูนะครับบวกกับแรงจูงใจลูตันทาวน์ที่จะต้องหนีตกชั้นนะครับซึ่งก็คงจะมีเยอะกว่าแมนยูที่แบบเล่นแบบชิวๆได้นะแรงจูงใจมาด้วยนะครับก็คงจะเน้นไปที่ลูตันทาวน์นะครับมาลูตันมายันเสมอนะครับส่วนในเรื่องของสูงต่ำเนี่ยเพราะว่าสกอร์เนี่ย มันก็มีสิทธิ์เกิดสูงได้น่าจะเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะครับเพราะว่า2ทีมนี้เริ่มยิงประตูใส่ทีมอื่นได้เยอะอย่างว่าในช่วงหลังๆที่ผ่านมานะครับถ้าจะเน้นก็คงจะสูงเต็มเกมนะครับสรุปก็ลูตันนะครับเน้นลูตันทาวน์นะครับรองในราคาครึ่งลูกและก็สูงเต็มเกมเข้าไปด้วยนะครับก็อันนี้ก็เล่นเบาๆแล้วสำหรับสูงเพราะสถิติมันมีแค่2นัดเองนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการคุยกันเกมบอลเดี่ยวคืนนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างลูตันทาวน์กับแมนยูนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์และความบันเทิงสำหรับผู้ที่รับฟังและลงทุนในด้านนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับดูบอลนอนกิน Channel ช่องนี้ด้วยนะครับจะได้มีคอนเทนต์หาข้อมูลดีๆมาคุยแบบเป็นกันเองเพลิดเพลินกันไปแบบนี้ในทุกๆวันนะครับยังไม่มีแนวทางในใจยังไงก็ @b007 มานะครับส่งให้ทุกคนที่ติดตามไลน์มาลุยด้วยกันนะครับวันนี้คงขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ